วันนี้พามาชมทาวน์โฮมสภาพดีทำเลในเมืองที่คุณไม่ควรพลาดกับโครงการโกลเด้นทาวน์งามวงศ์วาน แคราย ตั้งอยู่ในโซนงามวงศ์วาน แครายสนามบินน้ำ ติวานนท์เข้าออกได้หลายทางใกล้ถนนรัตนาธิเบศร์งามวงศ์วาน และราชพฤกษ์เพียง 4 นาทีถึงรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีสามัคคี ซึ่งบ้านเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นหน้ากว้าง 5.4 เมตร จอดรถได้ 1 คันบนเนื้อที่ 17.4 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร จุดเด่นของบ้าน หลังนี้คือฟังก์ชันที่ลงตัวสำหรับครอบครัวยุคใหม่ อาทิชั้นล่างมีพื้นที่รับแขกโปร่งโล่ง เชื่อมกับส่วนทานอาหารด้านหลังต่อเติม ครัวเรียบร้อย พร้อมใช้งานชั้นบนแบ่งเป็น 3 ห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้องนอนเหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือจะใช้ทำห้องทำงานแยกก็ได้ ชั้น 2 ประกอบไปด้วยห้องนอน 3 ห้องและห้องน้ำ 1 ห้อง ห้องแรกเป็นห้องขนาดใหญ่โปร่งโล่งให้ความรู้สึกสงบมีหน้าต่างบานใหญ่ มองเห็นหน้าบ้านอย่างเต็มที่ ห้องนอนที่ 2 กับห้องนอนที่ 3 เป็นห้องขนาดเล็กเหมาะไว้นอนสำหรับเป็นห้องนอนเด็ก หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องน้ำชั้น 2 แยกโซนติดแห้งกั้นด้วยกระจกมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ โครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ และฟิตเนสสนใจนัดชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่